อ่ะก็สวัสดียามเย็นพี่น้อง สวัสดียามเย็น หลังจากที่เมื่อวานเนาะเมื่อวานก็บ่ได้ลงคลิปพี่น้องไม่ได้ลงคลิป ก็เนื่องด้วย ยากกับเวียกกับงาน วันนี้ก็เลยมาอัปเดตพี่น้องอัปเดตแปลงนาของผมเองสำหรับนาแปลงนี้ที่หว่านวันที่ยี่สิบหกเนาะยี่สิบหกเอ้ยไม่ใช่สิยี่สิบสามเนาะประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่พฤษภาคมวันนี้ก็วันที่ยี่สิบหกเนาะก็รวงข้าวก็อย่างที่เห็นพี่น้องรวงข้าวก็อย่างที่เห็นก็มียอดขาว ยอดขาวพี่น้องมียอดขาวปนอยู่แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่พี่น้องบ่หลายปานใดเดี๋ยวผมจะให้ดูรวงข้าวพี่น้องเปรียบเทียบความแตกต่างอันนี้เป็นไอ้แปลงนาดำแปลงหน้าดำนาดำนี่เบิ่งพี่น้องแปลงนาดำอันนี้ก็เป็นญาติญาติกันพี่น้องแต่เขาทำนาดำนี่ข้าวนี่สายพันธุ์เดียวกันพี่น้องข้าวสายพันธุ์เดียวกันข้าวเหนียวกขหกอืมแต่ว่าไอ้แปลงนี้นี่เป็นไอ้เป็นไอ้แปลงของผมเองพี่น้องเป็นหน้าวานเป็นหน้าวานนี่ฮวงข้าวก็ดูด้วยสายตาก็พอๆกันนั่นแหละพี่น้องพอๆกันกับไอ้นาหว่านนั่นแหละเนาะเออแต่ว่าปีนี้ผมสังเกตดูนี่ไม่ว่าแต่นาดำไม่ว่าแต่นาดำหรือว่าหน้าหว่านยอดขาวพี่น้องมีไอ้ยอดขาวเห็นบ่ยอดขาวๆเนี่ยข้าวตายรวงยอดขาวนี่พี่น้องเออเป็นหลายคือกันพี่น้องเออนี่ของผมก็เป็นเหมือนกันอืมเป็นคือกันพี่น้องยอดขาวๆนะสังเกตเบิ่งเห็นไหมยอดขาวๆโดยเฉพาะตรงไหนข้าวที่มันงามๆนะพี่น้องอืมนี่นาดำก็เปลี่ยนพี่น้องนาดำก็เปลี่ยนคือกันนี่เห็นบ่ยอดขาวๆนี่ยอดขาวๆเนี่ยยอดขาวๆตายรวงเห็นบ่มาย้อมมาแย้มมาย้อมมาแย้มขาวๆนี่เห็นบ่นี่ของผมก็เป็นเหมือนกันอืมปีนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นจะเป็นเยอะพี่น้องจะเป็นเยอะก็เนื่องด้วยสาเหตุก็น่าจะมาจากเรื่องปุ๋ยด้วยเรื่องสภาพอากาศด้วยพี่น้องก็เนื่องด้วยปีนี้นี่ไอ้มันฝนดีเนาะมันฝนดีฝนดีแล้วก็คือว่าแหละคือแต่ละปีก็สภาพอากาศมันก็บ่คือกันเพราะฉะนั้นนี่โรคเพลี้ยแมลงหรือว่าวัชพืชแต่ละปีมันก็เลยมีความแตกต่างกันคืออย่างไอ้หลายพื้นที่นี่ในปีนี้นี่ก็ ไอ้เจอข้าวนกเนาะเออเจอในเรื่องของข้าวนก สำหรับทางบุรีรัมย์ที่ผมไอ้ ลงให้พี่น้องได้ดูได้ชมเนาะเป็นข้าวนกพี่น้องข้าวนกข้าวมีหางนั่นแหละ เออแต่ ทางบ้านผมปีนี้นี่ ส่วนมากจะเป็นไอ้ ไอ้หญ้าหนวดปลาดุกพี่น้องเออหญ้าหนวดปลาดุกมันหลาย เออนี่ให้พี่น้องเบิ่ง เนี่ยอันนี้นาดำนี่พี่น้องเออนาดำนี่ยอดขาวก็เป็นเหมือนกันเนี่ยเห็นบ่ ยอดขาวก็เป็น เห็นไหมขาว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  ดูแบบนี้อาจจะ ไม่เห็นชัดเจนเท่าไหร่ แต่ก็มีเป็นบ้างพี่น้อง อืม ของผมก็เป็นคือกัน เนี่ยยอดขาวๆนี่เห็นบ่ อืม นี่ คือปีนี้ก็คือว่าอะไรพี่น้องมันสภาพอากาศ แต่ละพื้นที่มันมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ บางพื้นที่อาจจะไม่เจออาจจะไม่เจอ ในโรคไอ้ ไอ้ยอดขาวตายรวงแต่บางพื้นที่นี่ โดยเฉพาะนี่มุกดาหารนี่พี่น้องเป็น โดยเฉพาะนี่ ไม่ว่าแต่นาดำหรือนาหวานพี่น้องปีนี้เนี่ยเป็น อืมอันนี้ก็เป็นอันนี้นาดำเห็นบ่ เป็น ไม่ว่าแต่นาดำหรือนาหวานพี่น้องเป็นยอดขาวนี่ เนี่ยของผมก็เป็น อืมก็เนื่องด้วย หนอนนั่นแหละพี่น้อง เนี่ย เห็นบ่มันมากัดกินนี่ มันมากัดมันมาเจาะนี่พี่น้อง เนี่ย ก็บ่โฟกัสหรอพี่น้อง โอ้กล่องก็ได้เนาะ นี่ โอ้ว่าจะซูมให้พี่น้องได้ดูก็ คือบ่เห็นล่ะ นี่ไอ้ดำๆนี่แหละพี่น้องกล้องไม่โฟกัสเท่าไหร่ อืมก็ ค่อยๆปรับค่อยๆแก้กันไปนี่แหละพี่น้อง แก้ปีนี้คงจะไม่ได้แล้วเนาะน่าจะเป็นไอ้ แก้ปีหน้าปีหน้าก็ว่ากันใหม่พี่น้อง ปีนี้ไม่เข้าท่าปีหน้าก็ว่ากันใหม่ แต่สำหรับไอ้เทคนิค สำหรับไอ้ การตัด ตัดข้าว ในช่วงไอ้ ปลายเดือนสิงหานี่ที่ผมตัดให้พี่น้องได้ดูได้ชมก็ อย่างที่เห็นพี่น้องอย่างที่เห็น ไม่มีล้มสักที่เลยพี่น้องเดี๋ยว สิเลาะให้เบิ่งฝั่งนี้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเลาะดูเรื่อยๆพี่น้อง อันนี้บ่แม่นของผมเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นนาดำเด้อนี่ นาดำของญาติญาติกันพี่น้องกันนี่แหละพี่น้อง ฮวงข้าวกะระหว่างนาดำกับนาหวานก็พอๆกันนั่นแหละพี่น้อง พอๆกันนั่นแหละไม่มี ไม่มีใครเกินใครหรอก เพราะว่าก็มี บางคนก็บอกว่าเฮ็ดเอ้ย ทำนาหว่านเพิ่นว่าเฮ็ดนาหว่าน รวงข้าวมันเล็ก เออมันก็บ่น้อยดอกพี่น้องเออมันก็ไม่น้อยดอกมันก็ไม่เล็กหรอกคือถ้าเรา ใส่ปุ๋ยบำรุงได้เนี่ย ผลผลิตมันก็พอๆกับนาดำนั่นแหละสำหรับนาหว่านนะ จากประสบการณ์ที่ผมเฮ็ดมานะ คือจั่งแบบนี้ก็ เห็นไหมฮวงมันก็ใหญ่ดีอยู่เด้พี่น้องรวงมันก็ใหญ่ดีอยู่นี่ แต่ว่าเสียอย่างเดียวนี่ปีนี้นี่ ยอดขาว ยอดขาวเยอะพี่น้องยอดขาวนี่หลายขนาดเลย อืมนี่ เบิ่งเป็นบะล้อมบะแลมอยู่พี่น้อง ก็ไม่บะล้อมบะแลมแล้วก็เป็นเยอะอยู่นะนี่ยอดขาวนี่ อืมแต่คือแต่ก็ยังดีเนาะ ดีกว่ามันล้มพี่น้อง ถ้ามันล้มนี่ หนักพี่น้องเลยหนักเลย นี่ ไม่มีล้มพี่น้องบ่มีล้มจักหม่องเลยนี่ ดีขนาดพี่น้อง เนี่ย นี่แหละสำหรับใครที่ จะทำนาแบบ แก้ปัญหาเฮ็ดนาหว่านโดยไม่อยากให้ข้าวล้มตัดปัญหา ไม่อยากให้ข้าวล้ม ข้าวมาล้มก็คือเราต้องแก้ปัญหาที่ ต้นเหตุต้นเหตุของข้าวล้ม ก็คือต้นมันสูง พอต้นมันสูงข้าวมันก็ล้มแต่ถ้าต้นมันเตี้ยคือจั่งแบบนี้ มันก็ไม่ล้มพี่น้องมันก็บ่ล้ม คือ ข้าวล้มนี่ถ้าล้มในช่วงนี้คือมีปัญหาแน่นอน แต่ถ้าไปล้มในช่วงที่ ข้าวมันใส่น้ำนมแล้วนะอันนั้นบ่มีปัญหาพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่เฮาสิเฮ็ดแนวใดเพื่อที่จะชะลอ ชะลอการล้มของข้าวเพื่อลด ความเสียหายก็คือ จำกัดในเรื่องของความสูงนี่แหละพี่น้อง สาเหตุหลักๆของข้าวล้มก็คือสูงนี่แหละพี่น้องความสูง ตัวเดียวเท่านั้น คือปัญหาหลักเลย ส่วนเรื่องไอ้ พายุ ฝนลมอะไรพวกนี้ มันเป็นปัญหารองพี่น้องปัญหารอง ปัญหาหลักนี่ถ้าเราจำกัดความสูงได้นี่ ถือว่า ถือว่าโอเคนะคืออย่างแบบนี้ครับ ต้นก็คือตอนแรกนะผมมองว่าดูเหมือนจะมันจะสูงดูเหมือนมันจะเตี้ย แต่เอาไปเอามาเนี่ยมันยืดพี่น้อง มันทำการยืดโตนี่ เบิ่ง เห็นไหม เออนี่ อย่างที่เห็นพี่น้องเอออย่างที่เห็น ผลงานการตัดข้าว เออเดี๋ยวรอดูรอชมกันพี่น้องจนวันเก็บเกี่ยว ว่ามันสิเป็นตอนไหนมันสิล่มบ่ ฮะโอเคประมาณนี้พี่น้องเล่าสู่กันฟัง อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมายมาอัปเดตแปลงนาข้าว ของผมเองแปลงนี้แหละ นี่ ก็โอเคพี่น้องปีนี้เนี่ยโอเคอยู่นะ ถ้ามันไม่ตายรวงนี่โอ้สีดีกว่านี้อยู่พี่น้องฮะโอเคสวัสดีครับผม